ขอเรียนเชิญ ผู้ประกาศรางวัล มิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยมสุดซี้ดประจำปี พบกับ ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังจากภาพยนตร์ทำเงินมหาศาล กวนมึนโฮ คุณบรรจง ปิสันธนกูล
ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
สวัสดีครับ ก็ รางวัลมิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยมสุดซี้ดประจำปีนะครับ มีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ครับ
SEED Awards ครั้งที่ หก รางวัลมิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยมสุดซี้ดประจำปี ผู้เข้าชิงรางวัลได้แก่
ฉันยังคงเป็นอย่างเดิมคือยังรัก ไม่ว่านานแค่ไหน มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น
จดหมายถึงเธอบอยนบโดย
ที่ตัวฉันได้เปลี่ยนไป
ณัฐพล วงตรีเนตรกุล
คือเข้าใจแล้วว่าต้องจากกัน และยังคิดถึงเธอนะอ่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 ะวันนี้ไม่มีเธอ เหตุใดโลกนี้ฉันดูโหด
คิดฮอด บอดี้สแลม โดยสาลินี เขมจรัส
ขอบฟ้าแสนไกล กลับมาได้ไหมยังคง
เซโรงงานตั้งแต่เช้า เซ็งจังสวยอย่างว่าคิดแล้วมันเสลอสามกว่า
เซโรงัง สเลอ โดยจงดล สุกุลวรพัฒน์
ลูกทำเป็นอินบอดี้สเลมตามมาเที่ยวกับเธอ ไม่เจอสักอย่าง ไม่เคยต้องแวะ
แฟนจะมีตั้งเยอะมาพูดว่าเหงากับฉันทำไม
เหงาปาก เคโอติก โดยปวีณภูริจิตปัญญา
เธอไม่เหงาหรอกอย่าบอกว่าเหงาเลยแค่ยืนอยู่เฉยๆใครต่อใครยังไว้วันเจตนาที่พูดอย่างนั้นให้ใจฉันสั่นนี่เธอสนุกหรอ เสียงร้องของหัวใจ
คำตอบสุดท้ายแอร์บอร์นโดยรัชตะสมบัติไพบูลย์ชัย
ร้องร้องหาแต่เธอ อยากมีเธอเคียงข้างฉัน เหมือนเดิม ตลอดไป
ครับผม แล้วก็ รางวัลมิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยมสุดซี้ดประจำปีนะครับ ได้แก่ เหงาปากครับ Chaotic ครับ โดยคุณประวีณภูริจิตปัญญานะครับ ขอเชิญรับรางวัลด้วยครับ
ครับผม ก็ต้องขอบคุณทีมงานคามิกาเซ่ทุกๆคนมากๆนะครับที่ทำให้รางวัลนี้เป็นของพวกเราได้นะครับต้องขอบคุณพี่กอล์ฟมากๆที่เป็นผู้กำกับแล้วสามารถทำจากฉากเขียวๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องราวให้พวกเราได้ครับ
ใช่ครับผม อ่า ใช่แล้วครับผม อ่าพวกเราก็ต้องขอขอบคุณบริษัท อาร์ เอส นะครับที่ช่วยเอ่อทำให้พวกเรามีวันนี้ครับผมแล้วก็ขอบคุณเฮียกับซอด้วยครับผม
ครับผมโจเมย์พี่ขอบคุณไหมครับ
ก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับ รักทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอเรียนเชิญ ผู้ประกาศรางวัล โปรดิวเซอร์ยอดเยี่ยมสุดซี้ดประจำปี พบกับบอสซี้ดรุ่นใหญ่ ดีเจดอสวัฒนากรทิพจร และดีเจตะพิภูพุ่มแก้ว จาก SEED เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม
C ninety-seven point five. C ninety-seven point five.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราสองคนเป็นตัวแทน ดี เจ ซี Senior แห่งคลื่น SEED เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม นะครับ และผู้เข้าชิงสาขารางวัลโปรดิวเซอร์ยอดเยี่ยมสุดซี้ดประจำปีนี้ได้แก่
SEED Awards ครั้งที่หก รางวัลโปรดิวเซอร์ยอดเยี่ยมสุด SEED ประจำปี ผู้เข้าชิงรางวัลได้แก่
เพราะบ้านนี้มันเล็กเกินไปคงไม่พอ
สแตมอภิวัตเอื้อถาวรสุข อัลบั้มเพลงที่นานมาแล้วไม่ได้ฟัง โดยสแตม
ไม่สบายถือได้อย่างไรจะเก็บเธอไว้ในนั้นบ้านนี้ ฉันและเธอ
บอย โกศิยพงษ์และนพพรชำนิ อัลบั้มบอยนบโดยบอยโกศิยพงษ์และนพพรชำนิ
ไม่ได้ใกล้ชิดไม่ได้ดูแลอย่างที่เหมือนในวันนั้น
รุ่งโรจน์อุปถัมภ์โพธิวัฒน์ซีซ่าบีเดอกุสมัน และสเลอร์อัลบั้มบุ้งโดยสเลอร์
แต่ใครเลยจะรู้ ใครที่ทิ้งฉันไป
กิจแจ๊สกิจจาศักดิ์ตริยานนท์อัลบั้มสิงโตนำโชคโดยนำโชคธนัทรำ
เธอเองก็รู้ ใครที่ควรเสียใจ จะเอาเธอที่สิ่งที่เธอพูดไป มันทำให้เธอสุขใจกว่าเดิม
เกือบลืมไปแล้ว
กันรุจินรงค์อดิศักดิ์พัฒกุลโกวิทและบุรินทร์บุญวิสุทธิ์อัลบั้ม Gran Turismo โดยบุรินทร์บุญวิสุทธิ์
จริงหรือปืนมันขึ้นมาด้วยความปล่อยให้น้ำตาข้างใน มันยังไหล
และรางวัลโปรดิวเซอร์ยอดเยี่ยมสุด SEED ประจำปีนี้ได้แก่ สแตมอภิวัตเอื้อถาวรสุขครับ จากอัลบั้มเพลงที่นานมาแล้วไม่ได้ฟังโดยสแตมนั่นเองครับ ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ SEED ขอเสียงให้กับศิลปินที่ไม่หล่อและไม่ดังอีกทีครับ ก็ สองปีแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ก็ผมไม่ได้ทำงานคนเดียว ขอบคุณพี่บอยศรีพงศ์ขอบคุณพี่ไก่สุธีแสงเสรีชน ขอบคุณนักดนตรีทุกคนที่มาอัดดนตรีในชุดนี้รวมถึงทีมงาน Love Is ทีมงาน Sony Music ทุกท่านครับ ขอบคุณขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
ขอเรียนเชิญผู้ประกาศรางวัลพิเศษ Seed Brand Inspiration ขอเรียนเชิญ กรรมการผู้จัดการบริษัท Seed เอ็ม คอท จำกัด คุณธีรพัฒน์สัจกุล
ครับก็สำหรับคอนเซ็ปต์งาน SEED Award ในปีนี้นะครับก็คือ Seed Sharing นะครับ ฝันเล็กให้เป็นใหญ่ นะครับในปีนี้เราจึงมีรางวัลพิเศษนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรางวัลนะครับเป็นรางวัลสำหรับศิลปินนะครับที่แบ่งปันทุกความสุขนะครับแชร์แนวคิดดีๆ รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจนะครับให้กับพี่ๆน้องๆนะครับที่รักเสียงเพลงทุกๆคนนะครับ และศิลปินท่านนี้นะครับก็ยังเคยได้รับรางวัล Seed Hall of Fame นะครับของเรามาแล้วด้วยนะครับเขาเป็นเจ้าของเพลง ที่กำลัง ดังอยู่นะครับในตอนนี้นะครับก็คือ Loving You Too Much Very Much So Much Right Now พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตย์ครับ
แม็กอินไตย์
จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลาไม่ต้องการ
วันนี้ วันนี้อาจจะเสียงเซ็กซี่ อย่างที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่งเสร็จภารกิจอัน เป็นความสุขมากถึงห้ารอบด้วยกัน รวมเสียงก็เลย เซ็กซี่เหมือนหุ่นที่เห็นนะครับ ไม่มีเสียงไม่เป็นไรครับ มีใจให้ตลอดครับ ขอบคุณซีดนะครับขอบคุณแฟนเพลงทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเดียวกัน หรือว่าจะเป็นรุ่นน้อง หรือว่าจะเป็นรุ่นพี่ มากกว่าพี่อีกขอบคุณขอบคุณทั่วประเทศเลยนะครับขอบคุณซีด แล้วก็ รางวัลนี้เป็น inspiration แรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับอาชีพอย่างพวกเราหรือสังคมเล็กๆอย่างพวกเรา ขอให้มีแรงบันดาลใจไว้อย่างน้อย ก็เป็นเพื่อนที่ดีของการทำงานแบบนี้ของเรา เบิร์ดพี่เบิร์ด เอาใจช่วยทุกคนครับขอบคุณครับ
ดังครับ
โอ้โห
โอ้โห
ครับ
เป็นไงฮะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆครับกับพี่เบิร์ดธงชัยครับ สุดยอดจริงๆนะ
สุดยอดสุดยอด
จะกี่ปีก็ยังดูสดใสปิ๊งปังนะครับเป็นพี่ที่น่ารักของน้องๆเสมอ
สวัสดีพี่เบิร์ดนะฮะสวัสดี
อยาก อยากจะบอกพี่เบิร์ดว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนูอยากจะบอกพี่เบิร์ดดังๆว่าน่ารักค่ะ
ผมอยากจะบอกพี่เบิร์ดดังๆครับว่าผมรักพี่เบิร์ดครับ
พี่เบิร์ดครับ
ฮะ
ผมอยากบอกพี่เบิร์ดดังๆว่าขอตังค์หน่อยดิ
เขาจะเคลี้ยงแล้ว
เออเหมือนแกรู้อ่ะจะเคลี้ยงมาเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
จะเคลี้ยงเลย
พี่เล็กก็มาสวัสดีครับ พี่นกน้อยก็มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากันหมดเลยครับผม
น่ารักมาก
เออนะครับแล้วก็ยินดีด้วยกับเอ่อรางวัลนะครับเมื่อตอนต้นนะครับมีทั้งมิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยมนะครับสุดซี้ดนะครับแล้วก็โปรดิวเซอร์ยอดเยี่ยมสุดซี้ดเหมือนกันนะครับเรียกว่ารางวัลที่มอบไปเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกคนเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เออครับผม
และในช่วงนี้ค่ะ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งธรรมเนียมปฏิบัติของ SEED Award ค่ะ ก็คือเรามีโชว์ดีๆ จากทุกค่ายเด็ดเพลงดังค่ะ ไม่บอกได้เลยว่าศิลปินมามาเยอะพร้อมโชว์ให้เราเต็มที่เลยค่ะ
ครับผม
ถูกต้องนะฮะและอย่างที่เราย้ำเอาไว้เสมอนะครับว่าเวทีแห่งนี้นะครับเราไม่จำกัดสายพันธุ์เลยนะฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมผมบอกได้เลยนะครับว่าโชว์นี้นะครับกรรชัยมารอตั้งแต่สี่โมงเย็น
<laughs> อย่าว่าอย่างนั้น
ไม่ใช่สี่โมงเย็นผมมารอตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะฮะ
ตั้งแต่เมื่อวาน
ผมมานั่งดูอยู่ตอนซ้อมด้วย
เขาซ้อมกันอยู่น้องๆซ้อมกันอยู่พี่หนุ่มก็ไม่ยอมกลับนะ
ครับผม
ต้องดูต้องดู
ระหว่างที่ดูซ้อมเมื่อวานกรรชัยหันมาสะกิดข้างๆผมแล้วพูดว่า
ว่า
ก๊อฟถ้าเกิดเราจะจ้างไปเต้นที่บ้านแพงไหม <laughs> ไอ้นี่ติดนิสัยโคโยตี้มากๆ ไม่รู้จะพูดยังไงจริง
บ้าหรือเปล่า
อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่องเลยประกาศเลย
ๆอ่ะโชว์ต่อไปนี้ครับเป็นโชว์พิเศษนะครับจากค่ายนะครับบริเวณลาดพร้าว
อ๋อ
ขนมาหลายเลยหลายชีวิตเลยนะครับ
หลังจากที่ดูซ้อมเมื่อวานนี้เกือบร้อยชีวิตค่ะ
ครับผม
เยอะมากๆ
หมายถึงคนที่นั่งดูใช่ไหม
เอ้ยน้องๆ
สุดยอดจริงๆครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆ
ค่ะ
และซีดดังๆ ให้กับศิลปินจาก อาร์ เอส เชิญครับ
More, more morning kiss. More, more morning kiss. Darling, darling, ฝันสนุกไหม Morning, morning แค่มาทักทาย Kiss me, kiss me, kiss แล้วห้ามไป kiss, kiss ใคร Just morning kiss. Mwah.